สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Erena Industry Update นะครับผมสรุปข่าวสารในวงการอุตสาหกรรมเกมประจำสัปดาห์นี้นะฮะข่าวแรกนะครับผมหลังจากที่ Apple ได้บอกไปเมื่อเดือนก่อนนะครับว่าไม่อนุญาตให้ Cloud Gaming App นะฮะอย่าง Google Stadia แล้วก็ Microsoft xCloud นะครับผมอยู่บน App Store เนื่องจากบริการแบบนี้ผิดเงื่อนไขที่ Apple ได้ตั้งไว้นะครับตอนนี้ทาง Apple ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าทาง Microsoft Google หรือบริษัทใดๆที่จะทำ Cloud Gaming App นะครับจะต้องทำแอปดังกล่าวให้เป็น Categorized Style นะครับผมแล้วก็แต่ละเกมจะต้องเป็น Standalone App ของตัวเองได้ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เกมทุกๆเกมเนี่ยต้องทำการซื้อขายเกมผ่าน App Store แล้วก็แบ่งปันส่วนหนึ่งให้ Apple นั่นเองนะครับผมซึ่งเงื่อนไขของ Apple ดูเหมือนทำขึ้นมาก็ไม่ได้หวังให้ Google หรือ Microsoft นั้นเห็นชอบนะครับ แต่แค่ให้ดูว่า Apple เนี่ยไม่ได้ปิดกั้นคู่แข่งเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็มีข้อหลายคนที่หลายคนสงสัยนะครับผมก็คือแอปอย่าง Netflix นะครับผมที่ก็เป็นเหมือน Stadia หรือ xCloud นะครับที่ก็เป็นสตรีมมิ่งเหมือนกันนะครับทำไมถึงไม่ต้องทำตามเงื่อนไขนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นข่าวการต่อสู้กันของ Apple กับ Epic นะครับผมซึ่งล่าสุดก็ได้ออกมาบอกว่า Epic เนี่ยมีการฟ้องร้องนะครับเพื่อทำเป็นการทำเพลง Marketing เท่านั้นเองนะครับผมให้กับ Fortnite ฮะที่กำลังสูญเสียผู้เล่นแล้วก็ความนิยมนะครับ โดย Apple บอกว่า Fortnite เนี่ยมีความนิยมลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเมื่อเทียบกันกับเดือนตุลาคมปีก่อนนะครับ แล้วก็ Epic เนี่ยออกมาโต้ว่าไม่จริงนะครับผมแล้วบอกว่าตัวเลขผู้เล่นต่อวันของ Fortnite เนี่ยโตขึ้นกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวเลขที่ Apple เอามาใช้นั้นเป็นเรื่องของการ Search บน Google นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเท่านั้นเองนะครับ ข่าวอย่างต่อมานะครับผมก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ Microsoft เนี่ยประกาศซื้อ ZeniMax Media นะครับผมบริษัทแม่ของทาง Bethesda นะครับแล้วก็สตูดิโออื่นๆในเครือนะครับผมอย่างเช่น ไอ ดี Software Arkane แล้วก็ Machine Games นะครับผมในราคาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมทำให้ Xbox เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เกมดังหลายๆเกมนะครับผม Fallout Elder Scrolls นะครับผม Doom Dishonored หรือแม้กระทั่ง Wolfenstein นะครับ โดยนักวิเคราะห์เนี่ยก็เชื่อว่าการซื้อ ZeniMax Media นั้นเป็น
You just
แค่ส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของ Xbox Game Pass นะครับผมซึ่งต้องการเกมใหม่ๆนะครับผมมาให้กับสมาชิก
Xbox console going up pre-order tomorrow for the next generation.
อยู่เรื่อยๆ
Just last week, we added Game Pass Cloud Streaming so people can play this Game Pass library
โดย ไม่ใช่การ ซื้อเพื่อจะเก็บเกมของค่าย Bethesda มา เป็น First Party ของทาง Xbox แต่อย่างใดนะครับด้วยเหตุก็เพราะจุดเด่นของ
across.
Xbox Game Pass นะครับก็คือเกมใหม่ตั้งแต่วันแรกที่เกมนั้นวางจำหน่ายนั่นเองนะครับผมโดยตอนนี้ Xbox มี ไอ พี ที่น่าสนใจอยู่มากมายนะครับผมอย่างเช่น Halo Gears of War แล้วก็ Forza นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมของทาง Microsoft นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเมื่อโดนถามว่าเกมของค่ายในอนาคตจะเป็น Xbox Exclusive เลยหรือไม่นะครับผมทาง Phil Spencer นะครับผมหัวหน้าของทางฝ่าย gaming ของ Microsoft นะครับผมผู้บริหารใหญ่ของ Xbox ก็ได้บอกว่าจะดูเป็น case by case ไปนะครับผม โดยการซื้อขายครั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นจริงก็จะสิ้นสุดจริงๆประมาณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็เป็นการซื้อขายที่มีมูลค่ามากที่สุดในวงการนะครับ โดย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญนั้นมากกว่า สาม เท่าของ Minecraft นะครับผม แล้วก็เกือบเท่าที่ Disney เนี่ยซื้อ Marvel Studio แล้วก็ Lucasfilm เลยนะครับผมมากไปกว่านั้นเนี่ยทางผู้บริหารใหญ่ของ Microsoft นะครับผมซาเทียนาเดล่านะครับได้บอกว่า Microsoft ก็ยังมีแผนซื้อสตูดิโอเกมอื่นๆต่อไปนะครับเพื่อขยายเครือนะครับผมโดยให้เหตุผลว่าการสร้างสตูดิโอใหม่นั้นมันยากกว่าซื้อสตูดิโอที่เขามีความสามารถอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับผมก่อนการซื้อ Bethesda เนี่ยจำนวน Xbox Game Pass นะครับผมสมาชิกนั้นมีอยู่ประมาณ สิบห้า ล้านคนนะครับผมโตขึ้นราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเมษายนปีนี้นะครับผมแล้วก็มีเกมจากเครือ Bethesda เข้ามาอยู่ในบริษัทด้วยก็น่าจะเป็นผลดีแล้วก็เพิ่มสมาชิกของ Xbox Game Pass ขึ้นได้อีกนะครับ ข่าวต่อมานะครับผม BlizzCon Online นะครับผมก็งานเกม BlizzCon นั่นเองนะครับผมของทาง Activision Blizzard นะครับผมได้ประกาศออกมาแล้วนะครับโดยจะจัดเป็นรูปแบบออนไลน์ในปีนี้นะครับผมในวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งปกติ BlizzCon เนี่ยก็จะมีขึ้นในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีนะครับผมแต่เนื่องสถานการณ์โลกนะครับโควิด สิบเก้า นะครับผมก็ต้องมีการเลื่อนงานออกไปนะฮะตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผมว่างานเนี่ยจะเป็นแบบฟรีหมดหรือว่าจะต้องซื้อตั๋ว Virtual Ticket นะครับผมอย่างที่งานปกติจะขายนะครับแต่คิดว่า น่าจะดูได้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าจะอยากได้ของในเกมเนี่ยคงต้องซื้อตั๋วนั่นเองนะครับรายละเอียดเกมที่จะประกาศหรือ showcase นะครับผมยังไม่มีออกมาครับ แต่ก็คาดว่า Diablo สี่ นะครับผมแล้วก็ Overwatch สอง เนี่ยก็น่าจะมีการเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมทางรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะครับผมได้ประกาศจะมีการสืบสวนนะครับผมเรื่องของ Loot Box นะครับผมเนื่องจากอาจจะเข้าข่ายในส่วนของการพนันนะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ ซึ่งก็ได้มีการโดนโยงกับการปกป้องของเยาวชนนะครับผมแล้วก็การพนันที่ก่อจาก Micro Transaction นะครับผมหรือว่า Loot Box นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับได้เปิดรับความคิดเห็นแล้วก็หลักฐานจากประชาชนนะครับผู้ปกครองข้อมูลจากบริษัทเกมนักวิจัยนะครับแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับซึ่งหมายความว่าทุกๆฝ่ายเนี่ยสามารถออกความเห็นแล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ได้นะครับทาง ยู เค นะครับผมหรือทางสหราชอาณาจักรนะครับผมก็จะเปิดรับข้อมูลจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีนี้ ซึ่งผลของการสืบสวนเนี่ยก็อาจจะทำให้ loot box ในสหราชอาณาจักรนะครับผมมีการควบคุมนะครับผมหรือปิดกั้นได้แล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับอุตสาหกรรมเกมโดยรวมเลยทีเดียวนะครับผมถ้าประเทศอื่นมีการทำตามนะฮะซึ่งอาจจะกระทบกับโมเดลการสร้างเกมนะครับผมที่เรียกว่า freemium หรือว่า free to play ที่เป็นที่นิยมมากนะครับผมโดยเฉพาะบนเกมมือถือนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมไมค์มอร์แฮมนะครับผมหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Blizzard ก็ได้ประกาศเปิดบริษัทใหม่ในชื่อ Dreamhaven นะครับผมหลังจากที่ได้ออกจาก Blizzard มาเมื่อตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ก่อตั้งแล้วก็อยู่กับบริษัทมานานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็เป็นประธานบริษัทยาวนานถึง สิบสี่ ปีนะครับโดย Dreamhaven นั้นถูกแบ่งเป็น สอง สตูดิโอนะครับผมมีชื่อว่า Moonshot แล้วก็ Secret Door โดย Moonshot นะครับผมจะนำโดย Jason Chase นะครับผม Dustin Browder แล้วก็ Ben Thompson นะครับทั้งหมดเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับเกมของค่าย Blizzard มาก่อนนะครับโดยเฉพาะเกม Hearthstone StarCraft สอง แล้วก็ Hero of the Storm นะครับส่วนทางค่าย Secret Door นะครับผมจะถูกนำโดย Chris Sigaty นะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าทีมสร้าง Warcraft สาม นะครับแล้วก็ StarCraft สอง มาก่อนครับผมรวมถึงยังมี Eric Dodd นะครับผู้กำกับเกม Hearthstone Alan Darbiry นะครับซึ่งก็เป็น Developer ให้กับ Hero of the Storm นั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นก็มีพนักงานเก่าของ Blizzard หลายคนนะครับผมเข้าไปทำงาน ใน Dreamhaven แล้วเช่นกันนะครับผมในหลาย ๆ แผนกเลยนะครับ อย่างไร ก็ตามนะครับผมนี่เป็นแค่การเปิด
Our judgment keen, but
ตัวของบริษัทกับสื่อนะครับ เรื่องเกมก็ต้องมาดูกันว่า
fair.
Dreamhaven นะครับจะทำเกมอะไรออกมา
We Venthyr remain committed to bringing eventual redemption to all who desire it.
แนวไหนนะครับผมให้เราได้รับชมกันนะครับผมหลาย ๆ คนก็ หวังไปในที่ แนวเกม strategy นะครับผมที่ช่วง
It is through your faithful work that even the most evil and prideful
นี้ก็ drop ๆ ไปนะครับแล้วก็หลาย ๆ คนคิดถึงนะครับ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Industry Update ครับผมสรุปข่าวสารในวงการอุตสาหกรรมเกมสัปดาห์นี้ครับผมจากทาง Erena นะฮะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับรวมไปถึงติดตามที่แฟนเพจ Erena กันได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ